สวัสดีคร
มีสตรัอเบอรี่
บอยู่กับช่องฟิล์มนราธิป Official นะครับผมวันนี้อยู่สำนักงานครับกำลังว่าสิไปงานนะครับเรียนอยู่สกลนครครับ มื้อแลงนี้มาให้กำลังใจกันหลาย ๆ เด้อครับผู้ใดที่อยู่ใกล้นะครับสิได้ขึ้นรถแล้วครับรถบ่ทันได้ออกรอรถออกก็สิได้ออกไปนำรถ <laughs> บอกงงหยังวะนะครับ อันนี้พี่ชายครับ
สวัสดีครับง่วงนอนเลยตอนนี้รอสตาร์ทรอรถสตาร์ท
แนะนำเลยแนะนำตัวหน่อย <laughs> นี่เราผู้สิกลางเต็นท์ให้ผมครับพี่น้อง
เมื่อยแฮงพี่น้องบ่มีบ่มีแฮงสิเว้านะอยากนอนอย่างเดียวฮะ
โอ้ยเพิ่งตื่นได้นี่
หันไปเบิ่งทางพุ่นนำแหน่ผู้บ่อายกล้องเนาะ
มาบ่คือดอกนางเอก
นางเอกสินแคบ
เอากล้องอยู่บ่ เห็นบ่
บ่มีไผกล้าเข้ากล้องในช่วงนี้ฮะ
ขอบคุณขอบคุณสำหรับคำถามนะ
เอาก็สิว่าบ่ถามเนาะ
เออ
ฮะก็สิว่าคือหันกล้องมาเลยเอาน้ำบ่ได้อาบอยู่
แต่ละคนนางเก่าว่าซั่นเด้
มันเก่าบ่มันเก่าบ่
บ่
บ่บ่เก่าดอกบ่ได้ก็ลองหันกล้องเบิ่งได้อีหลี
เว้าอีหลีซะ
หนึ่ง
นอกจากนราธิปก็บ่มีไผว่าป๊อปปี้ผู้ดีผู้งามแล้วล่ะ
สอง
อืมอวยกันเอาเด้อเฮาไทเฮามีกันแค่นี้
ก็มีส่ำนี้ตั่ว FC ยังถามหาอั่นอยู่ว่าอั่นอยากให้น้องฟิล์มร้องเพลงคู่กับป๊อปปี้
เออทำ cover ก็ได้
ใช่ไหม
ถ้าไม่ได้รำคู่กันก็ได้
FC ขอมาหลายแรงว่าอยากเห็นบนเวทีด้วย
หลายอีหลีบ่
อยากรำคู่ อยากให้รำคู่กันพะนะ ไปไปอ่านคอมเมนต์เบ้อไปอ่านคอมเมนต์อีหลี
เอางี้ป๊อปป๊อปปี้ก็แต่งชุดตอนนี้เลย เร็วแต่งชุดตอนตอนนี้เลย
โอ้คืนกำไรให้คนเบิ่งเนาะ
แม่น
แม่น
เออ วาสนาบ่มีวาสนาได้รำคู่นราธิปดอกเนาะซุวันนี้
มา
เกิดมาวาสนาต่ำต้อย
มันก็สิมีจักมื้อล่ะคันแม่นบ่หนีจากกันก็สิ
แม่น
ฉันฉันสิไปไส
ก็สิมีสักมื้อล่ะ
ถ้าฉันนอนบ่ตื่น
ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ข้างนอกเตรียมของ
ก็คือคิดอยู่ว่าตอนนี้
ฝากติดตามด้วยเด้อครับผมช่องใหม่นะครับ
ลืมลืมผม
ผมช่องนี้นะครับ ผมนราธิป Official เด้อครับผู้ติดตามตอนนี้เจ็ดร้อยนะครับ ดันช่วยกันครับช่องเพิ่งเฮ็ดบ่กี่มื้อนะครับฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้
ชื่อซองหยัง
นะครับ ผมฟิล์มนราธิป Official Official
ไทยศรีเกษเนาะไทยอุบลเนาะ
เดี๋ยวฮอดหน้างานก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มื้อที่ว่าไปสาวน้อย ผมถ่ายอยู่เดะ ผมถ่ายได้หน่อยเดียว หลังจากนั้นภาพ ก็คือ ผมแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ ถ่ายรูป เอากล้องใหญ่มาถ่ายรูปบัดนี้บ่ได้ถ่ายเลยบัดนี้
ภาพตัดบ่
บ่แม่นว่าภาพตัดก็คือ ถือกล้องไง
อืม
GoPro ก็ถ่ายได้หน่อยเดียวจั่งซี้นะเดี๋ยวเอา เอา เอา เอาคลิปนั้นเป็นคลิป ต่อจากคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ
อย่าลืมเอารูปออกให้เด้อ โอ๊ย
ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็ก่อนนะครับผมเบิ่งจักสามนาทีสี่นาทีไปก่อนแล้วพ้อกันอีก คลิปต่อไปครับอ่าฮอดงานมันสิมีหม้องนอนบ่นะครับ มีหม้องอาบนอกอาบน้ำบ่
ฝากกดหัวกินไข่
โอ๊ยเขาเก็บสาดขึ้น
เนาะ
ฝากกดหัวกินไข่ด้วยนะ
เก็บสาด เก็บสาดขึ้นรถลัง
ตะไคร้อะ ชอบตะไคร้
อ๋อตะไคร้อ๋อ
บ๊ายบายนะครับ
บาย
ไปติดตามตอนต่อไปครับ。